มาเราจะมาดู วัตถุดิบ ตัวเอก ที่จะมาทำ นี่ อันนี้ทำไว้ตั้งแต่ เดือนไหนเดือน น่าจะเป็นเดือน ตุลา กันยาตุลานะครับ กันยาตุลาปี64ตอนนี้ก็ เดือนมกราปี65แล้ว ไม่รู้มันจะเสียหรือยัง เดี๋ยวต้องตรวจสอบดูก่อน ดูกลิ่นมันยังมีกลิ่นหอมอยู่นะครับ ยังหอมอยู่ เดี๋ยวตักน้ำทิ้งก่อน ชิมดูดิ ออกกลิ่นเปรี้ยว นิดนึง แต่หอมดี ต้มน้ำคั้นกะทิ ซึ่งมีแต่ว่ามันรั่ว ก็ใช้ นี่ละกัน หม้อกระทะไฟฟ้านี่แหละ ทีนี้เราก็มาผ่ามะพร้าวกัน กรุบกรุบ น้ำมะพร้าวจะถึกหรือเปล่า อึบ อุ๊ยอู้อู้ มีจาวนิดเดียวเอง ถ้าเป็นเยอะๆนี่มันอร่อยนะตรงนี้มัน เดี๋ยวแช่ตู้เย็นไว้ก่อน จากนั้นเราจะมาผ่ามะพร้าวจะมาขูดมะพร้าวกันนะครับ ถ้าอะไรนะ หนูนิดอย่ามากวนป๋า ถอยไป ถ้าอะไรนะมะหมี่ ถ้ามะหมี่ ระหว่างที่รอ ให้แป้งมันขึ้นตัวแล้วก็มาขูดหน้ามันก่อน ขูดหน้าโรยมะพร้าวกันนะครับ ทำตั้งแต่บ่าย 3อันนี้จะทุ่มหนึ่งแล้วยังไม่เสร็จเลย กินยากกินเย็น ถ้าขายจะขาย กระทงละ20เลย เพราะว่าเป็นของที่หากิน ไม่ได้ตามฤดูของมัน แล้วก็ทำยุ่งยากด้วย